เป็นช่วงสุดท้ายของรายการของเรา เป็นพื้นที่ที่เราจะเปิดให้กับคนมีดีมาโชว์ กับช่วงโชว์ไทย โชว์ไท
เย้นะครับและก็แน่นอนครับวันนี้ครับเรามีหยิบยกนะครับเรื่องราวของการออกกำลังกายนะครับโดยเฉพาะเขาเรียกว่าการเพาะกายนะครับมาฝากกันนั่นก็คือนี่เลยอลิสยังไงบ้าง
ม์ ครับ
เพาะกายวันนี้นะคะเราไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามากันกี่ท่านค่ะเชิญชมเล
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ
รายการ GoodmorningThailand นะครับ
สวัสดี ครับ
ขอต้อนรับทีมชาติเพาะกายแห่งประเทศไทยทั้ง
ค่ะ
5 ท่านนะครับ ให้ทุกท่านแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม
เอาชื่อเล่นเลยก็ได้นะครับ
หนึ่งวรกรวงศกรเมืองนะครับ เป็นทีมชาติชุดที่จะไปแข่งขันเอเชียนบีชเกมครับ
โอ้โหสุดยอดคุณหนึ่งคุณ
พี่หนึ่งนั่นเองครับ
ค่ะ
หนึ่ง
นะครับผมต๊อปนะครับต๊อปชัยวัฒน์ทองแสงนะครับผมจะไปแข่งขันนะฮะใน Southeast Asia นะครับในรุ่น Aesthetic นะฮะโมเดล
เย
สูง
้
170 บวกครับ
คุณต๊อบนี่เป็นนักแสดงอยู่แล้วนะครับ
คุณต๊อปนั่นเองใช่ครับ
ค่ะ
ต่อไปครับสาวสวยของเรา
สวัสดีค่ะ แนนวันวิสาค่ะเป็น แข่งในรุ่น Model Physique Southeast Asia ค่ะ
นี่พี่แนนนั่นเองครับ
ต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบิวนะครับ เดชอดุลนะครับชุด Southeast Asia ครับผม
คุณครับเขามีไมค์อยู่แล้วครับเขาไม่แบ่งใครเลยครับคนนั้นยืนตัวใหญ่อยู่คนเดียวเลยเชิญแนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับผมภาณุพงศ์ประทีปครับ
พูดใส่ไมค์หน่อยครับพูดใส่ไมค์หน่อย
ผมภาณุพงศ์ประทีปครับผม
ชื่อเล่นว่าพี่อะไรนะครับ
คือ หลุนครับ
พี่หลุนนะครับนี่
หลุนครับผม
หลุนไปนะครับ แต่ละท่านคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่านักกีฬาเพาะกายทีมชาติหุ่นดีทั้งนั้นเลยย้อนถามแต่ละท่านว่าแต่ก่อนหน้านี้หุ่นแบบเป็นแบบไหนครับ
สมัยก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มเล่นเพาะกายนะครับ เมื่อประมาณ 18 ปีที่แล้ว นะครับ ก็ประมาณตอนนั้น 18 ปีที่แล้วผมอายุ 10 ขวบนะครับ ตอนนี้ 28 นะครับ
สาบาน <laughs> สาบานให้ลงลิฟต์แล้วลิฟต์ร่วงเลย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนั้น <laughs> เพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรก
ยังไงครับ
ตอนนั้นหนักแค่ 49 กิโล
หนัก
ครับผม
49 กิโลเองเหรอครับ
49 ปัจจุบันนี้
ก็ประมาณ 85 กว่าๆครับผม
แต่หุ่นดีมากนะครับผู้ชมเอางี้ดีกว่าก่อนที่เราจะพูดถึงอะไรเงี้ยเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติอยากให้แบบถอดเสื้อได้ไหมอ่ะแบบโพสโชว์คุยกันแบบ
ตายแล้ว พี่นนท์
โชว์ ไทยโชว์ไทม์นนท์
ของเราจะถอดเสื้อคุณผู้ชม
พี่ยังไม่อยากอาเจียน
ก็
ครั้งนี้แต่ให้ท่านถอด
เราก็อยากจะโชว์
เน็ต
เสื้อได้ไหม
เขาบ้าง
ได้ครับไหนๆมาถอดก็ถอดพร้อมกันให้หมดเลยดีกว่าครับด้วยมาอ้าว
อลิสด้วยอลิสด้วย
อันนี้ก่อนเลย
อะไรหนูไม่เกี่ยวหนูไปนั่งดู
ด้วย
หนูขอเป็นแนวนั่งดูแล้วกัน
คุณครับเฉพาะคุณนี่แหละครับคุณเป็นทีมชาติผมอยากถอดบ้างเลยแต่หุ่นผมทุเรศอยู่ตอนนี้
โอเคครับมา ถอดพร้อมกันครับ
มุกเขาเยอะแล้วเนี่ย
เอาหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมอ่านให้
ผู้หญิงไม่ต้องนะ
โอ้ย
แนนไม่ต้องแนนเรียบร้อยแล้วแนนไม่ต้องแนนไม่ต้องทุกคนโอ้โหโอ้โห
แต่ละคนนะครับ
นี่โชว์กันสดๆใน
โอ้
พี่หลุนพี่หลุน
รายการของเรา
คุณผู้ชม
พี่หลุนถอดเลยครับพี่
เลยเหรอ
ดูแต่ละคน
หลุน
เขินจัง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับขออนุญาตเก็บเสื้อผ้าครับโอ้โห มานี่ครับ
เซ็กซี่แต่เช้าเลยนะคะ
วู้
นี่
โอ้โห
แต่ละคน
ให้ทุกคนได้โพสให้ทุกคนได้โพสและเดี๋ยวให้ผู้ชมแบบเห็นภาพไล่ทีละคนครับได้โพส
นะ ชัด
ให้โพสแบบท่า
นี่
ๆอ๋อ
สวยๆแบบ เหมือนเพาะกายอ่ะเขาจะเรียกว่าท่าอะไรนะครับมีท่าอะไรบ้าง
อ่ะเราเหรอ
ก็จะมีเพาะกายจะมี7ท่าบังคับนะครับ
7ท่าบังคับ
ครับเริ่มต้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมบรรยายเลยแล้วกันเริ่มต้นด้วยนะครับ front double bicep ครับ
ใครจะเป็นแบบดีครับ
สามคนนี้เลยกัน
3 คน
สี่คนเลยสี่คน
4 คนเลย4คนเลยครับมา
ทั้งแนนด้วย
แนนด้วยครับแนนด้วยแนนด้วย
โอเค
โอ้โห
อลิสห่างๆ
นึก
แต่ว่า
เขาหน่อย
ว่าผู้เล่น 300 อ่ะ
นั่นน่ะสิ เรากลัวโดนแขนพี่เขาเหวี่ยงมากเลย
นึกว่าผู้เล่น 300ผมตื่นเต้นมากเอา1 2 3
พร้อมแล้วนะครับท่าแรก front double bicep pose ครับ
จะทำ
โอ้โห
โอ้
อลิสทำตามด้วยสิ
สุดยอด
อะ
โอเคครับ
โห
relax ครับ
ขอจับหน่อยนะคะ
พี่ครับอันนี้อะไรอะครับเนี่ย
ต่อไปครับต่อไปครับ
อ๋อ
ต่อไป
ต่อไป
แกล้งเขา
ครับ ต่อไปเป็น front lat spread นะครับโชว์ความกว้างของปีกด้านหน้านะครับพร้อมแล้ว
โอ
pose ครั้บ
โพสโอ้
ปาด
ดูปีกครับดูปีกอย่าไปเน้นหน้าอกเขาครับ
โอ
relax ครั้บ
โอ้โห
และต่อไปนะครับเป็นความกว้างนะครับของหน้าอกด้านข้างนะครับหรือ
ต่อไป
side chest นั่นเองครับ
side chest ครับ
pose ครับ
นี่เขามีให้โพสต์ประกอบเพลงด้วยนะ
โอ้โห
นี่
ครับพอครับ
แต่อันนี้แต่ละคนแบบว่า
หันหลังครับหันหลังคราว
เป๊ะ
หันหลัง
นี้มา
มาก
หันหลัง
ดูเกลื่อนเอ้ยไม่ใช่มาดู
ไม่ใช่ครับดูกล้ามครับ
ดูกล้ามกันครับดูกล้ามกันครับ
โอ้โหนี่ โชว์เลยครับคุณโชว์เลยโชว์ได้ครับไม่เป็นไร
โอเคครับมาดูกล้ามเนื้อหลังนะครับเป็นท่า back double bicep นะครับpose ครับ
ฟึบเดี๋ยวให้แผ่นนะครั้บก็เห็นทุกคนนะครับ
โอ
โอ้โห
จะเห็น
คุณแนน
พี่แนน
นะครับ
ทำต่อไป
แบบเท่มากๆเลยครับนี่
ใช
อ๋
่
อ
เห็นว่ากล้ามเราก็มีนะครับบริเวณหลังครับ
โอ้โห
อ๋อเราไม่เคยสังเกตเลยนะว่าคนเรามีกล้ามอยู่ที่หลังด้วย
สุดยอดนี่คือท่าบังคับ
ครับเป็น back double bicep แล้วก็อีกหนึ่งท่าครับ back lat spread ครับ
1 2 3โอ้โหแต่ละคนนี้คุณผู้ชมครับ
สุดยอด
มาห้าท่าแล้วครับ
ผมเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับ
ครับทำไมพี่น้ำลายไหลทำไมพี่
เกิดอะไรขึ้น
ชอบออกกำลังกายไง
อ๋อ
เหลือสองท่านะครับหันข้างครับคราวนี้เ
หันข้างครับ
สองท่าสุดท้าย
ป็น side tricep ครับเรามาดูความชัดของกล้ามเนื้อหลังแขนครับ
1 2
นี่
สองตั้ม
3
หลังแขนหลังแขนหลังแขน
หลังแขนครับ
แผนไปครับแผนไปอ๋อ
ให้สังเกตหลังแขนนะครับโอ้โ
โอ้โห
เส้นเลือดขึ้นเป็นเส้นๆเลยนะคะ
ห ว้า
โอเคครับและท่าสุดท้ายครับ
ท่าสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
โชว์นะครับกล้ามเนื้อหน้าท้อง
กล้ามเนื้อหน้าท้อง
กล้ามเนื้อหน้าท้อง
เนื้อท้องและต้นขานะครับ
พี่
นั่นคือ
ทำไมล่ะครับทำไมทุกคนถึงบ่นล่ะครับ
เอางี้งี้ไหม ในโชว์แล้วเรามีเพลงด้วยทีนี้โพสต์รวมทั้งหมด 7-8 ท่าเนี่ยอยู่ใน
ใช
การหนึ่งเพลง่สั้นๆเราได้ไหม
โอเคโอเคโอเคครับ
เป็น
ได้
อยาก
โพสต์ประกอบ
ครับโอเค
เห็นบรรยากาศจริง 1 2 3 music มาครับ
เพลง
ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องพากเอาเลยครับ
ไปเลยครับ
เริ่มเลยครับ
ทีละคนครับขึ้นมาข้างหน้าเลย
เดินมาโชว์
อ๋อ
ตามเพลงตามเพลงตามจังหวะเพลงครับอิมไว้เองนะครับ
นี่
โอ้โห
พี่หลุนของเรานั่นเองครับ
คุณหลุนต่อไปครับ เดินมา แนนมา
พี่แนนนะครับ
นะครับผู้หญิงก็สวยงามนะครับ
ผู้หญิงก็แข็งแกร่งแข็งแรงได้นะครับ นี่น่ารัก
ต่อไปครับ
บิวครับ
คุณบิว
คุณบิวนะครับ คุณบิวนี่ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยผอมเท่านนท์ได้
อ๋อเมื่อกี้เขาก็บอกอยู่นะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนผอมเท่านนท์อย่างนี้
ค่ะ
ตอนนี้ครับ
งั้นพี่นนท์ก็บิ๊กแบบนี้ได้เหมือนกันนี่
ต่อไปคุณต๊อปคุณต๊อป
ต๊อปครับ
คุณต๊อปครับ โอ้โห
กล้ามท้อง
ครับ
โอ้โห
นี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่
คุณหนึ่งคุณหนึ่ง
ท่านสุดท้ายนะคะ
โอ้โห โอ้โห ฟินจริงเลย
เส้นเลือดขึ้นเลยอ่ะ
โอ้โห
เส้นเลือดขึ้น
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ยังพี่ เอาเร็ว
อะไรครับอะไร
สามคนไง
อะไร
ไปเร็วไปเร็ว
เอางี้นะ เสียเวลาคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากรู้แล้วทำได้ยังไง
หนูอยากรู้ว่า
เวลาเราเหลือตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ประมาณ 5 นาทีสุดท้าย
ไม่บอกว่าพี่ๆเขาเนี่ย นอกจากจะแบบฟิตหุ่นกล้ามในขนาดนี้แล้วในเรื่องอาหารต้องควบคุมด้วยสิใช่ไหมคะ
อะไรสำคัญสุดในการออกกำลังกายหรือว่าหุ่นดีแบบนี้ครับ
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็เรื่องเวทนะครับเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยก็สำคัญนะครับการซ้อมที่เพียงพอรวมถึงนะครับเรื่องโภชนาการหรือเรื่องอาหารที่ทานไป
ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์คือโภชนาการกับการซ้อมอันไหนสำคัญสุดครับการโภชนาการการซ้อมพักผ่อน
เขาบอก เขาบอกว่านะครับกล้ามจะใหญ่เนี่ย
ครับ
ใหญ่ที่ครัว
ใหญ่ที่ครัวคือการกิน
ใช่เพราะว่าเราซ้อมแล้วถ้าเราไม่กิน
โภชนาการนั่นเอง
กล้ามไม่ใหญ่แน่นอนนะครับ
อย่างบางคนแบบบางคนกังวลมากเลยแบบเฮ้ยกินแล้วฉันจะอ้วนหรือเปล่าอยากผอมหุ่นดีอดอาหารดีกว่า มันเป็นยังไงส่งผลยังไงบ้างครับ
อย่างนั้นไม่ถูกนะครับก็คือเวลาเราอย่างผู้หญิงนะครับถ้าอยากมีกล้ามเนื้อแล้วก็อยากให้ไขมันลดลงแนะนำให้เล่นกล้าม เพราะว่าเรามีกล้ามเนื้อ activity ของเรานะครับก็จะทำงานมากขึ้นนะครับทำให้
จะเป็นแบบ
ร่างกายเผาผลาญเยอะขึ้น
ทีนี้ถามคุณแนนดีกว่าเอาเดี๋ยวเอาไมค์ถามคุณแนนคุณแนนครับทำไมถึงชอบออกกำลังกายครับ
ปกติแล้วชอบออกกำลังกายเป็นนิสัยอยู่แล้วนะคะพอดี
คุณแนนมองกล้องนี้หน่อยครับคุณแนน
<laughs> เพราะว่ามันเป็นช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะ
อาชีพคืออาชีพของเราคือ
ตอนแรกเป็นวิศวกรค่ะแล้วก็เป็นติวเตอร์
ครับ
แล้วก็เข้ายิมเป็นกิจวัตรประจำวันช่วงเย็น
มาเป็นทีมชาติเพราะอะไรครับ
เพราะจริงๆเราเพราะชอบจริงๆเพราะว่าใจรักจริง
แล้วอย่างผู้หญิงเนี้ยครับบางคนบอกว่าเฮ้ยกินเยอะไม่อ้วนเหรออะไรเงี้ยครับ
ไม่จริงค่ะ กินเยอะค่ะ แต่ก็ไม่อ้วนถ้าเรากินถูก
วันหนึ่งกินกี่มื้อครับ
5ค่ะ
5 มื้อเห็นไหมครับคุณผู้ชมหุ่นดีแบบนี้นะครับ
พี่แนน5 มื้อนี่มีกินอะไรบ้างครับ
กินไข่ประมาณ 5-6 ฟอง
แล้วมีตัวอย่างแล้วมีตัวอย่างแล้วมีตัวอย่างคุณผู้ชมครับ
อยาก
เราเหลือเวลาสุดท้ายอีก3 นาทีมาเลย
ขอดูหน่อย
อาหารมาเลยลูกนี่ขอบคุณนะคะ
มีอะไรบ้าง
ถือไว้นี่คืออาหารที่ นักเพาะกายรับประทาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ clean food
ถูกค่ะ
อาหารเรียกได้ว่าดั้งเดิมเลยมีอะไรบ้างครับคุณหนึ่งบอกได้ไหมครับ
ครับก็เราจะต้องการนะครับโปรตีนจากหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไข่นะครับไข่ขาว
ต้ม
นะครับปลา
ปลา
เนื้อไก่ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นอกไก่นะครับเพราะว่า
อกไก่
ไขมันจะน้อยที่สุด
ไม่มีหนังไม่มีไขมัน
รวมถึงไข่แดงได้บ้างนะครับวันละฟองถึง2ฟอง
แล้วคุณจะกินมื้อหนึ่งยังไงครับ เห็นบอกว่าวันหนึ่งกินประมาณ 5-6 มื้อ
ใช่มื้อหนึ่งก็คือเราจะคำนวณจากร่างกายนะครับ อย่างมื้อหนึ่งเนี่ยร่างกายของนักเพาะกายก็คือ เราลองเอา2ถึง3กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมไปคูณ
เอาเป็นแบบปกติได้ไหมครับเอาแบบคนปกติคนแบบทั่วไปเลย
ใช่
จะกินอย่างไรดี
ก็กินโปรตีนให้ได้
มีหลักสูตรคำนวณไหม
จริงๆแล้วถ้าเป็นคำนวณเป็นตัวเลขจะละเอียดมากนะครับ แต่เอาง่ายๆเลยครับกินประมาณสักมื้อละขีดครึ่งถึง2ขีด
หมายถึงคนทั่วไปนะ
ใช่
คนปกติทั่วไปนะครับ ที่ออกกำลังกายบ้าง มื้อละขีดครึ่งถึง2ขีด
ก็จานหนึ่งเล็ก
200
200กรัม
ๆค่ะ
ใช่ครับ กินวันละ4มื้อถึง5มื้อ
ครับ
แล้วต้องกินแป้งไหมครับ ต้องกินคาร์โบไฮเดรตไหม
ควรจะกินครับ
บางคนบอกเฮ้ยมันกินแป้งแล้วมันอ้วนอ่ะเดี๋ยวฉันลดแป้งดีกว่าโอ้ยลดแป้งปุ๊บมันผอมจริงนะใน
ผอมครับ
4-5 วันผอมเลย
แต่เมตาบอลิซึมมันก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วย
ระบบเผาผลาญจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงครับ
ใช่ ก็คือเมื่อร่างกายนะครับไม่ได้รับอะไรนานๆใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ร่างกายไม่ตอบสนอง แล้วก็เขาเรียกฮะเวลาเราไปกินเพิ่มขึ้นมา มันก็จะบวมขึ้นเร็วกว่าปกติ สู้ค่อยๆ ลดลง แต่ให้ร่างกายได้รับในปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวันดีกว่า
แสดงว่าถ้าเกิดเราไปอดแป้ง อดอาหารไม่กิน ร่างกายจะผอมแหละแต่ที่สิ่งที่เสียไปมันคือเรื่องของน้ำเรื่องของน้ำหนักตัวที่เป็นกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
มวลกล้ามเนื้อหายไป เครื่องเผาผลาญของเราก็น้อยลงเล็กลงทีนี้กินเท่าเดิมอ้วนมากกว่าเดิมสุดท้ายเป็นโยโย่ไป
ใช่ ใช่ ใช่แล้วครับ
อันนี้คือเรื่องของการกินครับ และนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับ ทั้ง 5 ท่านนี้ มาขอแรงใจแรงเชียร์จากคุณผู้ชมในช่วงโชว์ไทยโชว์ไทม์เราจะมีโปรแกรมอะไรบ้างครับ
ใช่แล้วครับ โปรแกรมแรกเลยนะครับในเดือนหน้านะครับก็จะเป็นนี่เลย Southeast Asia นะครับที่ 3 ท่านนี้จะไปกันนะครับไม่ว่าคุณต๊อปคุณแนนนะครับรวมถึงคุณบิวนะครับที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์ไปแข่งขันนะครับ ต่อไปรายการต่อไปครับ
ก็เป็นเอเชียครับที่มาเก๊า
ชิงแชมป์เอเชียที่มาเก๊า 26 สิงหาคมนะครับ ถึง 1 กันยายน
ครับผมใช่แล้วครับ
และมีที่อินเดียด้วยใช่ไหมครับ4ทัวร์นาเมนต์มีอินเดียด้วยชิงแชมป์โลก
อินเดีย นี่เป็นชิงแชมป์โลกครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
24 ถึง 30 พฤศจิกายน
ครับแล้วก็
รวมถึง
รายการสำคัญเลยนะครับที่แข่งในประเทศไทยนะครับนั่นคือเอเชียนบีชเกม
ที่
ที่
ภูเก็ต
นั่นเองครับ
17 ถึง 23 พฤศจิกายนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมสามารถชมได้แล้วก็เธอเล่นเราเล่นจริงแล้วดูเห็น ตัดภาพมาสุดท้ายเนี่ยอยากให้ดูคุณแนนนี่คือสุดยอดจริง ๆ วันนี้
ใช่
ขอบคุณมากเลยที่คุณตื่นเช้ามาเพื่อพวกเรานะครับ
ค่ะ
ผมรู้ว่าการตื่นเช้าคุณไม่ใช่ธรรมดา คุณต้องเตรียมการเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอาหารการกิน ขอบคุณมากที่มาแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
และทีมงานครับ ทางรายการ GoodmorningThailand ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากชุดอาหารเช้าที่เราจะมอบให้ทุกท่านรับประทานตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ติดตามเชียร์นักกีฬาของเราได้ทาง Facebook อะไรครับ
Facebook นะครับก็
ไม่เป็นไรครับ Facebook สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย
ใช่
วันนี้
bpa.or.th ครับ
แน่นอนครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ลาไปก่อนครับ พบกันได้วันพรุ่งนี้วันศุกร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัค คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล
ถ้าพูดถึงดิจิตอลทีวีหลายคนคงอาจจะเคยผ่านตากับกระแสที่ว่า วงการทีวีในบ้านเราจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ให้เป็นดิจิตอลทีวีซึ่งคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเจ้าดิจิตอลทีวีคืออะไร และจะรับชมกันยังไง เอาละครับ